สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นั่นเองนะครับผม อันนี้เป็นคลิป Rogue สายหาของนะครับ ก็เป็นโค้งสุดท้ายก่อนเปลี่ยนอาชีพของผมแล้วล่ะ ก็หลังจากคลิปที่แล้วนี้ผมทิ้งช่วงไปนานมากนะครับ ไปตะลุยเก็บเลเวลมาจน job 50 แล้วครับ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยน Rogue แล้วนะครับ ก็ เลยมาทำคลิปก่อนครับ เดี๋ยวลืมนะครับว่า หลังจากคราวที่แล้วใช่ไหมครับ ผมไปอยู่หนอนดินจนเลเวล 40 ใช่ไหมครับ เราก็ไปแซนแมนนะครับแซนแมนเนี่ยเดินจาก หนอนดินเนี่ยไปทางขวา2 map นะครับ เป็น map ที่เปลี่ยนแอดนั่นเองนะครับ ก็เก็บที่นั่นนะครับจนเลเวล 45 นะครับ ใช้ลูกธนูไฟกับกักคุงเนี่ยแหละ แล้วก็ใส่หมวกงูไปนะครับ ถ้าไม่มีหมวกงูก็ไม่เป็นไรก็ยิง อาจจะช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็อยู่ที่นั่นจนถึงเลเวล 45 นะครับผม จากนั้นก็ย้ายมานากานะครับ นากาเนี่ยเรามาเก็บเลเวลกับกล่องของขวัญนะครับ Myst Case นั่นเองนะครับผม Myst Case เนี่ย ทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเนี่ยครับลุงซานต้านะครับ เราจะไปเมืองลูตี้นะครับ พอไปลูตี้เสร็จปุ๊บก็จะตรงเข้าไป ใน Toy Factory ด้านบนสุดนะครับผม ใครไปไม่เป็นเดี๋ยวผมแปะลิงก์วิธีไปไว้ด้านล่างนะครับผมในคำอธิบายนะครับ จะได้ไม่หลงกันนะครับผมหลังจากอยู่ที่นั่นนะครับ จนเลเวลสัก 50 แล้วนะครับผมก็เนี่ยแหละครับเหมือนเดิมครับถือลูกธนูไฟนะครับ ไปยิงดอกนะครับ Geographer นะครับแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ job 50 อย่างว่องไวเลยนะครับ วิธีไปดอกครับมันมี 2 วิธีก็คือวิธีแรกก็คือแบบถึกทน ก็คือ warp ไปจูโน่นะครับ แล้วก็ save ไปที่นั่นนะครับ แล้วก็เดินลงมาจากจูโน่1 map แล้วก็เลี้ยวขวา1 map นะครับ จะเป็น map ของดอก Geographer นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือซื้อ warp จากพีทนั่นเองนะครับ พีทเหลือโคนะครับ ก็จะมีป้ายที่ห้องที่เขียนว่าดอกนะครับ ผมไม่ได้ไปด่าเขานะครับ ดอกครับ นี่ครับ ก็จ่ายตังค์เขาไปนะครับ เดี๋ยวเขาก็พา warp นะฮะ อันนี้มันแพงนิดนึงนะครับ เพราะผมตอนกลางคืนครับ คู่แข่งน้อยนะครับ มันก็เลยแพงนะครับ ถ้ามาตอนกลางวันเนี่ยประมาณ 3-4K เท่านั้นเองนะฮะ ก็ให้เขาหน่อยนะครับ เป็นบริการช่วงกลางคืนนะครับผม warp ไปปุ๊บ เราก็จะไปอยู่ map ดอกนั่นเองนะครับผม ถ้าเขา warp ไม่ผิดนะครับ ถูกแล้วนะ ก็อยู่ map ดอกครับ map นี้นะครับผม ซึ่ง map นี้เนี่ยต้องพกวิงมาเยอะๆนะครับผม เพราะมันมีเจ้าถิ่นนะครับ ก็คือ Demon Fungus นั่นเองนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆกับพังนะครับ หน้าตาคล้ายๆกับพังเลยจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ กลมกลืนกับพื้นที่มากนะฮะ นี่ครับ หน้าที่เราก็คือตบ hunter นะครับ ช่างมันนะครับ นี่ครับเจ้าถิ่นนะครับ Demon Fungus นะครับ ดูหน้าตามันครับ โอ้ยดูมานู่นแล้วครับ มานู่นแล้ววิ่งสิครับ จะไปรออะไรล่ะ สิ่งที่เราจะมาหาก็คือ Geographer นะครับ ดอกไม้ชื่อ Geographer นั่นเองครับ มันเป็น monster ธาตุดินนะครับผม แล้วก็ นี่ครับ ยืนอยู่กับที่นะไม่ไปไหนนะครับ ให้เรายิงฟรีๆนะครับ เพราะโจเนี่ยเวลาใส่ธนูเนี่ยจะมีระยะการยิงอยู่นะครับจำไม่ได้ว่า 3 หรือ 4 ช่องนะครับ ซึ่งมันก็พอกับระยะที่ Geographer มันจะกัดรอบตัวนะครับ มันจะกัดแค่ประมาณนี้เองนะฮะ เราก็สามารถยิงฟรีได้นะครับผมเอามีเฉียวบ้างนะครับ แบบนี้นะฮะ แต่เราเป็นโจรครับ AGI เยอะครับ ก็อย่างน้อยก็หลบได้ที2ทีนะครับ นี่ครับเอาลูกธนูไฟมานะครับผมเอากักคุงยิงเข้าไปนะครับ นี่นะครับชิวๆนะครับเก็บอย่างเงี้ยนะครับจน job 50นะครับถ้ากดคูณก็ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงครึ่งนะครับแป๊บเดียวนะครับผมมาตอนเลเวล50นะครับเนี่ยตอนนี้เลเวล40 56แล้วนะครับแป๊บเดียวเองนะครับ นี่ครับก็เก็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมแป๊บเดียวก็ job 50แล้วนะครับก็ พก wing ไว้เยอะๆอย่างเดียวนะครับเอาไว้วิ่งหนี Demon Fungus แล้วก็ Harpy นะครับ Harpy เป็นคล้ายๆนกตัวใหญ่ๆนะครับผมเจอก็วิ่งนะครับสู้ไม่ได้แน่นอนนะฮะเปลืองยาด้วยนะครับถ้าสู้ได้เนี่ย ส่วน status นะครับ status นี่ ผมอัพ AGI นำมาก่อนนะครับ AGI 60นะครับแล้วก็อัพ Dex ตามมาเป็น Dex 50นะฮะ จากนั้นก็กลับไปอัพ AGI ใหม่นะครับผมตอนนี้ก็กะอัพ AGI ตอนสัก70นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอัพ Dex 60ตามไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ Dex เนี่ยจะหยุดแค่60พอแล้วนะครับ สำหรับสายหาของครับกะว่าตีปุ๊บ steal แน่นอนนะครับเพราะโอกาส skill steal เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ Dex นะครับผม โอเคครับส่วนเรื่อง skill นะครับ skill เนี่ยอัพง่ายนะครับผมอัพ double attack มา10เลยครับ Improve Dodge 10นะฮะ Steal 10 Hiding 10นะครับแล้วก็ Envenom 8นะครับแล้วก็ skill แก้พิษ1นะครับผม skill อัพง่ายมากครับเพราะมันมีแค่นี้นะครับมีอยู่6 skill นะครับก็แบ่งๆกันไปนะครับเหลือไว้ Envenom เพราะเราแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับก็กดให้มันเต็มไปนะฮะ ก็ เนี่ยแหละครับเป็น Rogue ที่ Dex เยอะก็เก็บเร็วง่ายนะครับถือธนูมายิงแป๊บเดียวนี่ก็ได้หลายเปอร์แล้วครับเห็นไหมครับมาเนี่ย ยิงไป 3-4 ตัวเนี่ยขึ้นมา 6-7 เปอร์แล้วนะครับถือว่าเลเวลง่ายมากครับ อาจจะดูเดือดนิดนึงนะครับถ้าช่วงเวลาแบบคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะมีทั้ง Archer ฮัน Mage มาแบบนี้หมดครับพวกยิงไกลนี่มาอยู่ที่นี่หมดนะครับ ใช้พวกเวทไฟลูกธนูไฟอะไรอย่างเงี้ยยิงเข้าไปนะครับแป๊บเดียวตายนะครับ ก็อันนี้เป็นคลิปโค้งสุดท้ายแล้วกันก่อนที่ผมจะไปเปลี่ยน Rogue นะครับคลิปหน้าคงเป็นคลิปพวก Rogue หาตังค์แล้วล่ะจะเริ่มหาตังค์แล้วก็มีมีดซื้อมาแล้วนะครับ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันแล้วกันตอนเป็น Rogue ครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลาผมมีคลิปใหม่ๆมันจะได้เข้าฟีดของ YouTube นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ